เอาละครับก็ขอกล่าวกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม The Forest นะครับ ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้ว จากคราวที่แล้วที่บ้านโดนตีแตกตรงนี้เนาะ ดีหน่อยที่แบบ เราเซฟไว้ตอนที่แบบบ้านแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะยังกำแพงยังไม่แตกเลยเนี่ย เวลาเกิดใหม่มันก็ กำแพงก็กลับมาเหมือนเดิมนะ แต่ <laughs> ผมจะไม่อยู่ที่นี่ละ ผมว่ามันแบบ อยู่นานมันเริ่มอันตรายแล้ว ผมจะย้ายไปอยู่ริมหาดเนาะ เพราะว่าแบบคนป่ามัน อะไรนะลงน้ำไม่ได้ เดี๋ยวเราย้ายไปดีกว่า บ๊ายบายบ้านเก่า เราจะไปสร้างบ้านใหม่แล้วนะ ถ้าดูจากแผนที่นะ ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ เราอยู่นี่ หาดอยู่แถวตรงนี้ ต้องเดินไปเรื่อยๆอ่ะ อุ๊ย ชนต้นไม้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ไปสร้างริมชายหาดเนาะ คือมันจะมีเต่ามาเรื่อยๆ แล้วเราก็แบบ เอามาทำเป็นที่กินน้ำได้อะ แต่ stamina นี่แบบลดไวมากอะ สงสัยอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรา สับอันนี้มันจะเป็นอะไรปะ มันจะ อุ้ย อุ้ย คนป่าเหรอ โอ้โห เต็มเลยว่ะ 2ตัว แป๊บนึง stamina ไม่เต็ม มาดิ มาดิ 2ตัว 2ตัวมาดิครับ โธ่ ไม่ใจว่ะ อุ้ย มันเหวี่ยงช้าจังวะ ช่างมันปล่อยมันไปแล้วกัน เราไปสร้างบ้านของเราเดี๋ยว โอเคทุกคน ได้ทำเลที่สร้างใหม่แล้ว สร้างตรงนี้เนี่ยแหละ นี้เนี่ยแหละ นี้เนี่ยแหละ นี่เลย ใกล้ๆกับคอนเทนเนอร์ วางนี้ไว้ก่อน แต่เรา ทำ ตรงนี้ดีกว่า โล่งมากจ้า เอา เผื่อไปกดเก็บของ ต้องกดตัว B เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตัว R หมุน ประตูบ้านอยู่ไหนวะ ประตูบ้านอยู่นี่ นี่ กด ปาบคอให้ มีนอนนกด้วยทุกคน ต้องไปตัดไม้อีกแล้วสินะ ไอ้ วิแต่ตรงนี้แบบโล่งมากเลยนะ ตรงมันใกล้ๆกับหิมะด้วย ปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยจ้าในบ้านวะ ประตูอยู่นี่ save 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 ชื่อปั๊บ ปั๊บ ปุ้ม เรียบร้อยเรา save แล้วอันนี้ประตูอันนี้มันล็อกได้ปะล็อกไม่ได้นั่นนี่ โหอย่างมืด แล้วก็สร้างกองไฟไว้ตรงนี้ดีกว่า เอาอันนี้แล้วกัน หินไม่พอ บ้านเราตรงนู้นหินแบบเพียบอะ โอเคยังไม่จุดยังไม่จุด โอเค เสร็จแล้วก็สร้าง แท่นนี้ เนี่ยแหละ ไม่เอา มันเบี้ยว การสร้างอะไรสักอย่างเราต้องมีความ ตรงเป๊ะและ perfect นี่แหละโอเคแล้วได้ละ เรียบร้อยนะ <laughs> มันไม่ตรงเลยช่างมัน เราต้องสร้างอะไรต่อนะ อันนี้คือที่เก็บแหละไม่ใช่ดิ ตอนนี้คือแบบเราต้องการเต่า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  เดี๋ยวนะ ทำไมมันจุ่มเข้าไปเนี่ย ภาพก็ให้ แล้วเราก็ต้อง ตรงตรงนะ ห้ามเบี้ยวเป็นอันขาด ไกลไปปะ <laughs> ไปตะไกลเลย ไกลไปปะ ไม่หรอกว่า โอ้โห ช่างกว้างใหญ่ไพศาลอะไรอย่างนี้ ไกล ไกลมาก ไปจมน้ำจมน้ำ ก็แต่ไหน อันไหนคือมุมที่มันแบบไอ้นี่วะ มองไม่เห็น นี่ปะ หวังว่ามันจะใช่นะครับ วางไปมั่วๆเลยแล้วกัน แบบนี้แล้วกันนะทุกคน จง ตรง โอ้โหทีนี้แหละ <laughs> อ๋อ153 อัน ทุกคนครับ 153 อัน ฉับขอให้เนื้อ153 อัน เอาวะ เป็นไงเป็นกัน <laughs> ผมว่าป่าตรงนี้น่าจะ <laughs> โกนอยู่พักใหญ่ ทุกคน ผมเดินมาเล่นๆใช่ปะ เห็นว่าบ้านใครก็ไม่รู้ไกลๆตรงนั้น สำรวจได้ไหมตอนนี้พาลงไป ชวกเขาให้ ชวกเขาให้ เราไปสำรวจกันเถอะแต่น้ำนี่แบบ มันจะหิวน้ำตายแล้วเนี่ย ยังไม่เจอเต่าสักกระตัว เอ๊ะ บ้านป้านั่นนะ บ้านคนป่า เจอบ้านอีกละ หวังว่าจะมีของกินให้เรานะ ทำไมก้อนหินตรงนั้นมันเหมือนแบบ ตั้งใจให้จัดวางให้มันสวยๆวะ ใช่ปะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับมันมีเต็นท์คนอยู่ด้านซ้ายนะ สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมกินไหม มีอะไรให้ผมกินไหม อะไรอ่ะโอ้โหได้เงิน ไม่มีอะไรให้ผมกินเลยเหรอ ไปดูเต็นท์คนก็ได้ สวัสดีครับ อ๋อ save ได้ เราจะไม่ save ทำไมเต็นท์คนเยอะจังวะ มันที่ทำอาหารปะใช่ปะ ใช่ แต่ทุกคนมีอะไรให้ผมกินบ้างไหมครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลยเดินไปบ้านตรงนู้นดีกว่า แน่หินมัน มากันเป็นฝูง มันเห็นเราด้วย มันเห็นผมด้วย เดี๋ยวนะ มาดิใช้อาวุธหนักนะบอกเลย เราต้องจัดการหัวหน้ามันก่อนปะใช่ปะ อุ้ย อุ้ยไม่เอาไม่เอาจะตาย ไม่เอา ลงน้ำ เห็นไหมทุกคนคุณป่าไม่ลงน้ำ เฮ้ยมันลง ว่ายน้ำ <laughs> กดฝาไปลงน้ำทุกคน เราว่ายน้ำไปหวังว่ามันจะไม่มีฉลามนะ โอ้เป็นเบื่อเลย นี่ไงเฮ้ยอะไรวะ หัวกะโหลกคน ทางขึ้น อุ้ยบ้านใหญ่มาก ใหญ่จริงใหญ่จัง ประเด็นคือในบ้านมันจะไม่มีอะไรให้ผมเก็บเลยเหรอ อุตส่าห์มาถึงนี่ <laughs> เกือบตาย มีสไลเดอร์ด้วยทุกคน โอ้ ตามมาถึงนี่ ตัวเดียวตัวเดียวได้ ตายก็แย่แล้วโอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เราตายใช่ป่ะตะกี้เนี่ย ก็คือ ผมไม่ได้ save <laughs> ไม่ได้ save แล้วที่ทำมา มันสูญเปล่าหมดนี่เหรอ ไม่ โอ้โห ต้องเริ่มตัดใหม่หมด <laughs> เป็นเครียด เป็นเครียดนะฮะ เป็นเครียด จะรีบสร้างให้เสร็จเลยแล้วกัน เจอกันตอนสร้างเนาะ ใกล้เสร็จแล้ว
One nap later.
ทุกคนครับ <laughs> มีข่าวดีมาบอก จะเสร็จแล้วเว้ยสองอันตึ๊บตึ๊บ ปึ๊บ เอ๊ะ ใส่ดี ใส่ดี ใส่ตรงไหน ใส่ดี ใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาบ้าแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย ไอ้ จะมาพักแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน Hey yo, don't do like this to me, bro. ไหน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  นี่ <laughs> บ้านเสร็จแล้ว ไม่ใช่บ้านดิพื้น โอ้โหในที่สุด <sighs> ไปนอนดีกว่า มับพอให้ พร้อมกับการเซฟหนึ่งที เรียบร้อย โอ้โหนะฮะ ตื่นมา มีอาหารเสิร์ฟถึงหน้าที่นอนอ่ะนะ รู้สึก มีความสุขเหลือเกิน ไหนว่าอาหาร นี่ โอ้ย โอ้ย กินน้ำกัน กินน้ำกันหนึ่งอึก เต็มอิ่มแล้วจังหวะนี้ ใส่เชื้อไฟเข้าไป รู้สึกมีความสุขมากมาย แต่ถ้ามาตายแล้วแบบ ไม่ได้เซฟนะ โมโหเลยนะเนี่ย เซฟอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเค บ้านเราก็เท่านี้แหละ เดี๋ยวไว้ EP หน้ามาสร้างอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ดีกว่าเนาะ หรือไม่ก็อาจจะไปสร้างอะไรอย่างอื่น เนาะ สุดยอดไปเลยฮะ สำหรับ EP นี้ก็ กินเวลาชีวิตคุณผู้ชมไปพอสมควรนะฮะ แล้วก็กินเวลาชีวิตผมไปพอสมควร ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ มีไว้เท่านี้แหละ สร้างบ้านกระต๊อบเล็กแล้วก็ปูพื้นเนาะ เตรียมที่จะ วางแผนในการสร้างอย่างอื่นใหม่ในอนาคตเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม
瞬きの間の一秒に君が作り上げている。誰も知らない世界、僕の頭も知りたいみたい。盲目に焼き付いた星々ははるか昔のストーリー。色あせたダイアリー、パラパラとめくっては。